ขับจักรยานล้อเพื่อนเลย สวยไหม
สวยมาก
ตอนนี้ อะไรซาซีทูบาซาลีโซ ดอกม่วงๆอย่างเงี้ย
ดอกม่วงๆยังไง
ดอกม่วงๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย เบเบ้ สวยมาก
อ่ะซิโน่เป็น
สีม่วง
อ่ะก็พูดดิว่าวันนี้เราจะมาเจอดอกไม้สีอะไร
สีม่วงนั่นเอง
อืม ดอกนี้คือดอกอะไรคะอ๋อ
ดอก ดอกอะไรเนี่ย
ดอกพวงคราม
ดอกพวงคราม
อืม
แล้วต้นมันมันจะใหญ่ๆคันๆใช่
ใช่ คันด้วยไง
อย่างนี้
ขอดูอ๋อ ถ้ามันร่วงแล้วมันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นหลังม่วงๆแล้วใบก็ขาด
มันจะหลุดออกจากพวงมาไง
ใช่
เหมือนองุ่นเลยไหมเนี่ยเนี่ยเหมือนช่อองุ่นไหม
เหมือนลูกองุ่นเลย
อืม